กลับเข้าสู่ช่วงสองของรายการท้าลองท้ารวยนะครับคุณผู้ชมครับจากครั้งที่แล้วนะครับเรื่องของสารปรับสภาพของสเปนซี่นะครับเรื่องของผักนะครับผมซึ่งเรามีการทดลองในรายการแล้วว่าเราไปแช่สักพักเดียวครับแล้วผักนี่สดขึ้นนะครับผมแล้วนี่แขกรับเชิญของเรายังอยู่คนเดิมเลยนะครับผมคุณพารินนะครับเลิศวิทยาประดิษฐ์นะครับกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดมังกรบินกิจเกษตรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
แม่ถ้าว่าเราคุยกันยาวนะยังพบกันเหมือนเดิมเพราะครั้งที่แล้วจะมีกับค้างค้างคากันอยู่
ค่ะ
ยังไม่จบเรื่องของสารสเปนซี่ว่าเออมันมีอย่างเดียวมีตัวเดียวหรือเปล่าแล้ววันนี้สินค้าของพี่มีอะไรครับผม
วันนี้เราต่อด้วยมิลกี้นะครับผม
ครับ
มิลกี้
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 ค่ะ
มิลนี่แปลว่า
มิลนี่แปลว่านมครับ
นม
แล้วกี้ กี้ก็กี้นี่แหละ
กี้อลิส
ก็คือมันมันศัพท์ทั่วๆไป
อ่าครับผม
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยมิลกี้ของเราเนี่ยเป็นนมผสมสมุนไพรนะครับผม
ครับ
ตัวเนี่ยเขามีแร่ธาตุอาหารอยู่ในตัวของเขาเลย
ครับ
ฉีดพ่นพืชเข้าไปเนี่ยพืชสามารถที่จะรับอาหารทางใบทางลำต้นและช่วยที่รากได้ด้วย
ค่ะ
นะครับผม
อืม
มิลกี้ของเรามีคุณสมบัติเหมือนสารเร่งนะครับผม
อืม
ธรรมชาติของพืชเนี่ยเวลาได้รับสารเร่งเนี่ยเขาจะเร่ง
ค่ะ
เร่งเม็ดเร่งดอกให้เร่งทุกอย่าง แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยธาตุอาหารของเขาจะไม่พอ
ค่ะ
อืม
คุณภาพก็จะไม่ดี
คุณพลินครับถ้าเราไม่เร่งมันล่ะเออถ้าปล่อยให้มันคือถ้าเราไม่ใช้สารพวกนี้เลยล่ะ มันก็เติบโตได้ได้คุณภาพหรือต่างๆหรือว่ายังไงบ้างครับ
คือต้องต้องเรียนนิดนึงว่าทุกวันเนี่ยธุรกิจอยู่กับการแข่งขัน
อ๋อ
นะครับผม
อืม
ใช่ ก็ต้องแข่งขันกัน
เราได้ผลผลิตเร็วเมื่อไหร่ เราสามารถที่จะขายได้ราคามากขึ้นเท่านั้น
อ๋อก็พยายามจะมีตรงนี้เข้ามา
ครับผม ครับผม
ครับผม
อ่าเป็นว่าพอถึงจุดจุดเร่งเนี่ย ถ้าใช้มิลกี้ของเราเนี่ยแร่ธาตุก็ครบ พอเร่งไปปุ๊บก็จะมีแร่ธาตุตัวอื่นเข้ามาเสริมทันที ดังนั้นเนี่ยหลังจากเร่งให้เขาออกดอกออกผลเรียบร้อย
อ๋อ
ก็คือจะดันให้ได้รสชาติดีและคุณภาพดี และต้นก็จะไม่โทรมด้วย
อืมต้นไงต้นไม่คือยังไง
ต้นของพืชเนี่ยเวลารับเข้าไปเนี่ย เหมือนกับว่า เวลาเขาออกลูกปุ๊บ เขาดันทุกอย่างให้กับลูกเขาไปหมด
อ
จนตัวเขาเอืงเนี่ย
อ๋อ
มค่ะ
อ่อนแอนะครับพืชอ่อนแอเนี่ยก็ทราบกันอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาก็จะมีปัญหาเรื่องการเจริญเติบโตในรอบต่อไป
ค่ะ
อืมครั้งต่อไปก็จะไม่แข็งแรง
นะครับผม อ่าอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามา
อ
แวะเวียนืเขาได้นะครับ
ม
อืมแล้ววิธีใช้ใช้ยังไงอะครับ
ผม ตัวเนี้ยนะครับ ใช้มิลกี้หนึ่งขวดต่อน้ำสองร้อยลิตร
หนึ่งขวดคือหนึ่งหนึ่งตัวนี้หนึ่งขวดนี้
ถูกครับ
น้ำสองร้อยลิตรแล้วทำไงต่อครับ
ถูกครับ หลังจากนั้นก็ฉีดพ่นที่ใบลำต้นได้เลย
เดี๋ยวพี่รู้นะในในกระปุกตัวนี้เนี่ยมันเป็นผงเป็นเม็ดหรือเป็นอะไร
ฉีด
เป็นน้ำครับ ตัวนี้เป็นน้ำ
เป็นน้ำ
เป็นน้ำเหรอ
เป็นน้ำฮะ
อ๋อเป็นน้ำจริง
อ๋อเออใช่ใช่เออส่วนใหญ่เคยเจอเป็นผงผงก็คือนี่คือเป็นน้ำ
ๆค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
แล้วเอานี้แกะแล้วเทไปเลย
ถูกครับผมใช่ครับ
ผสมอ๋อ
เทแล้วฉีดใช้อะไรฉีดอะกระบอก
ตัวนี้เขาจะมีหัวฉีดของทางเกษตรนะครับผม
อ๋อ
เป็นเป็นถังฉีดเขาก็ฉีดไปเลย
อ๋อไอ้นี่ไอ้ใช้เครื่องนี้เปล่าไอ้ที่มันอย่างนี้เปล่า
ไอไอ
อ่า ที่เขายกๆครับ ก็ฉีดเป็นฝอย
อ่าไอ้อย่างนี้ที่มันโยกโยกโยกอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม คือต้องบอกเลยว่ายิ่งฝอยเนี่ยยิ่งดูดซึมได้ดี
อ๋อยิ่งต้องให้เป็นแบบละอองเยอะๆเลยยิ่งยิ่งดีใช่ไหมคะ
ถูกครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อมันจะกระจายมันไม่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 เล็ก
อ๋อ
ครับผม
อ๋อรูขุมขนมันเล็กว่างั้นเถอะ
อ่า ก็เหมือนกับว่าเราสาดน้ำเข้าไปยิ่งเป็นฝอยอะไรเนี่ย การดูดซึมก็มากกว่า เหมือนเราฉีดน้ำฝอยๆเข้าไปที่มือ
อ๋อมันมันกระจายเยอะกว่า
สักพักก็จะซึมเข้าไปแต่ถ้าเราอาบน้ำเข้าไปเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่เช็ดเขาก็ไม่แห้ง
อืม
นี่คือหลักทั่วๆไป
อ๋
อ๋อ
ครับผม
อ
ครับผม
เขาก็จะมีรูขุมขนเหมือนเราแหละ ประมาณนั้น
อืม
นะ
อืม
อ่ะฉีดก็เรื่องของการฉีดไปแล้วเรื่องนั้นว่าเออถังน้ำสองร้อยลิตรพร้อมกับน้ำนี่หนึ่งขวดแล้วพื้นที่ในการฉีดเนี่ยกว้างขนาดไหนกี่ไร่กี่ต่างๆมั่ง
ครับผม ต้อง ต้องดูที่ปริมาณของพืชที่อยู่ในสวนในไร่ตรงนั้นนะครับผมแต่หลักๆเนี่ย
ครับผม
อย่างน้อยเนี่ยอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ ไร่ ฉีดได้เลย
อืม
คือไม่จำเป็นต้องฉีดให้ชุ่มมาก ฉีดผ่านๆก็พอแล้ว
ค่ะ
อย่างพริกเนี่ย เวลาเขาโดนแดดเนี่ย เขาจะเฉาๆเนี่ย เวลาฉีดพ่นเข้าไปเนี่ย ก็คือเขาจะใบเขาจะมีสภาพที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับผม แล้วก็จะช่วยให้เขาแข็งแรงแล้วก็เปิดตาดอก แล้วก็เม็ดพริกเนี่ยจะออกเร็วขึ้นเร็วมากๆเลย
อืม ตาดอก
อืม
นะฮะ
ครับผม
ค่ะ
และใช้กับพืชได้ทุกชนิด
ผักผลไม้ก็ได้ข้าว
ใช่ครับ ได้คุณภาพดีหมดเลย และตัวเขาเองเนี่ยเขายังมีจุลินทรีย์ในตัวเองนะครับผม จากการที่เรามารวมกันแล้วมีจุลินทรีย์ตัวเนี้ย จุลินทรีย์เนี่ยยังจะช่วยปรับสภาพดิน
ปรับดินสภาพดินได้ด้วย
นะครับผม ดินได้ครับผม ก็จะใช้ร่วมกับสเปนซี่อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับผม
ค่ะ
อืม
ก็ถ้าใช้คู่กัน อ่ะคร่าวๆก่อน ถ้าใช้คู่ ถ้าใช้สเปนซี่คู่กับมิลกี้นะครับผม
ค่ะ
ผสมกันปุ๊บต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับผม ฉีดพ่นไปที่พืชเนี่ย หนึ่งได้คุณค่าของแร่
ครับ
ได้คุณค่าของแร่ สอง ได้อาหารเสริมอาหารหลักจากมิลกี้
อืม
อืม
ดังนั้นการฉีดเนี่ยจะได้ประโยชน์ในครั้งเดียว
คือประสิทธิภาพสูงขึ้น
ถูกต้องครับ ไม่จำเป็นต้องไปหาอาหารเสริมอย่างอื่น
ค่ะ
หาฮอร์โมนที่ราคาก็ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ในหลายๆตัวที่เห็นมานะครับผม
อืม
เพียงใช้นมตัวนี้ก็ช่วยได้แล้ว
คุณพันลินครับผมขอถามนิดนึงเรื่องการฉีดต่างๆที่ไหนว่าพืชพืชต่างๆตรงนี้ถามนิดนึงว่าฉีดเนี่ยต้องฉีดมันไงวันนึงกี่ครั้งหรือว่าสามเดือนฉีดทีหรือว่าฉีดเช้าเย็นฉีดอะไรต่างๆเนี่ยเราจะดูฉีดในการตอนไหนอยากรู้เวลาฉีด
คือ ในช่วงแรกของการเพาะปลูกนะฮะ ฉีดหลังจากที่เขาสูงประมาณฟุตหนึ่ง
อ่าคุณผู้ชมครับเริ่มแล้วเริ่มจะมาเก็ตกันแล้วครับว่าพอพอโรยปุ๊บแล้วฉีดไม่ใช่นะฮะพอเริ่มสูงประมาณเท่าไหร่นะประมาณ
ค่ะอืม
สักฟุตหนึ่ง
สัก
ฟุตหนึ่ง
สักฟุตหนึ่ง
ฟุตหนึ่งเนี่ยเริ่มมีการฉีดได้ละ
เริ่มละ อ่ะฮะ
อ่าแล้วฉีดเนี่ยคือ
ฉีดเพื่อที่จะเร่ง ฉีดฉีดเพื่อเร่งให้เขาโตขึ้น
เร่ง และฉีดทีนึงครับสมควรจะฉีดในช่วงเวลาเช้าเก้าโมงสิบโมงหรือช่วงเวลาบ่ายๆเย็น
ฉีดได้ทุกเวลาครับ ผลิตภัณฑ์ของเราที่พูดมาทั้งหมดฉีดพ่นได้ทุกเวลา
ๆครับ
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนฉีดได้หมด
ว้าว
แล้วก่อนนอนใครจะไปฉีดอ่ะ
ก็
นี่พูดถึงยาสามัญ
<laughs>
เผื่อจะขยัน
แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผมว่าก็
อ๋อ
ครับ
จะเป็นช่วงเช้าเก้าโมงสิบโมง
ครับ ครับ
แล้วเย็นอีกสมควรฉีดแบบเช้าทีเย็นทีไหมหรือว่ายังไง
อ่าตัวเนี้ยฉีดถ้าเร่งมากเจ็ดวันครั้ง
ครับ เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
นะครับ
ครั้งหนึ่ง
ครั้งอาทิตย์ละครั้ง
เจ็ดวันครั้งอ่ะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มากก็สิบห้าวันครั้งเดือนสองครั้งประมาณนี้
ถ้าเกิดฉีดบ่อยๆอย่างเงี้ยมันจะมันจะเป็นการสิ้นเปลืองหรือว่ามันจะเป็นผลดีคะ
อืม
อืมผมว่าเป็นระยะที่กำหนดดีกว่านะครับผมการที่
อ๋อจะดีกว่า
รับธาตุอาหารบางอย่างมากจนเกินไปเนี่ยพืชเขาอิ่ม
อืม
อิ่มตัวแล้วเขาจะไม่รับสารอย่างอื่นเข้าไปอีกนี่คือธรรมชาติของเขา
ก็เรากับเปลืองไปฟรี
เจนนี่กำลังจะบอกว่าผลไม้อาจจะโตขึ้นใหญ่ขึ้นหรือเปล่าอยากให้แบบเออดูลูกใหญ่กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อ๋อ อ่าคือรับได้จุดจุดหนึ่งนะฮะพอหลังจากนั้นฉีดไปก็แทบจะไม่มีผลแล้วเพราะเขาอิ่มตัวตรงนั้นแล้ว
อืม
ๆอืมไม่รับแล้ว
นะครับผมอ่า
อืมก็เหมือนคนเราอะรับแต่วันได้แค่สิบมิลลิกรัมอะไรเงี้ยถ้าเกินจากนั้นก็จะไม่เห็นผลเลยละ
อืม
ประมาณนั้นถูกครับถูกครับใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมก็จะถ่ายเอาทางอื่นมาเอง ถูกไหมฮะแม่เก่งเหลือเกินเดี๋ยวนี้เก่งจริงๆ <laughs> อ่าแล้วอยากถึงถามว่าถ้าสมมุติเราไม่ใช้ตัวของสเปนซี่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยเนี่ยคุณภาพก็คือในในระดับหนึ่งแต่อยากเห็นผลให้มากขึ้นเนี่ยต้องใช้คู่กัน
ใช่ครับต้องใช้คู่กัน
แล้วเราผสมต้องผสมพร้อมกันเลยไหม
ผสมด้วยกันเลยครับอันนี้คือเห็นผลแบบวันต่อวัน
อืม
โอ้
อืม
เห็นผลวันต่อวันก็คือดีขึ้นวันต่อวันดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเลย
ค่ะ
แล้วเหมาะกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าผลไม้เรื่องของอ่าพืชต่างๆเนี่ย
ครับ
ได้ทุกอย่างเลยป่ะครับ
ได้ทุกอย่างครับผมได้ทุกอย่างมิลกี้ของเราเนี่ยผสมสเปนซี่เนี่ยใช้กับพืชได้ทุกชนิดหรือถ้าถ้าใช้แล้วได้การปกป้องด้วยใช้คู่กับสเปนซี่อี
ตัวไหนครับ
สเปซี่อี
ตัวตัวสีขาวนะครับ
สเปซี่อีคืออะไรคะ
สเปนซี่อีเนี่ยคือแร่สเปนซี่ชนิดหนึ่งซึ่งผสมน้ำนะครับผมและนำผงตัวนี้ไปฉีดอย่างที่ผมคุยเมื่อคราวที่แล้วว่าพอฉีดเข้าไปปุ๊บแมลงเนี่ยเขาบินมาเขาจะเจอผลึกของสเปนซี่อีอ่าแล้วเขาจะไปอยู่ที่อื่นตัวนี้เมื่อใช้คู่กันเนี่ยหนึ่งได้คุณค่าของแร่ได้คุณค่าของนมได้การปกป้อง
อ๋อจำได้จำได้อ๋อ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  อ
จากแมืลงด้วยก็คือ
ม
ครับ
ครบในตัวเดียว
อืม
ดังว่าเราได้ปุ๋ยทุกอย่างครบฉีดทางรากให้ทางรากนะครับผมแล้วก็ฉีดทางใบแถมป้องกันให้ด้วยท่านเสียตังค์แค่นี้กับ
ค่ะ
จบเลย
การเพาะปลูกครั้งหนึ่งท่านไม่ต้องไปหาอาหารเสริมวิตามินเสริมอะไรตรงนั้นเลย
จบแค่นี้แหละ
จบครับผม
นะครับผมอันนี้คือสามตัวแล้วกระปุกนี่คืออะไรครับนี่ครับเนี่ย
กระปุกตัวนี้เป็นอ่าสเปนซี่อีหน้ายางนะครับผมตัวนี้เป็น
กระบอกฉีด
อี สเปรย์
อีอะไรนะคะอีนายา
อืม
สเปนซี่ อี สเปรย์นะครับผม
อ๋อ
เราทำไว้เพื่อสำหรับท่านที่ใช้ยางกรีดยางนะฮะเวลาเดินออกไปที่สวนเนี่ยลำบากกรีดเสร็จปุ๊บฉีดกบที่หน้ายางได้เลยรักษาแผล
อ๋อค่ะ
ครับเหมือนกับเราเป็นแผลปุ๊บเราให้ยาเขา
อืม
อืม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 
เขาก็จะอาการดีขึ้นนะครับผม
ส่วนผสมนี้ไม่มีอะไรบ้างครับในนี้
ส่วนผสมตอนนี้เราปรับปรุงสูตรใหม่นะครับผมมีตัวแร่นะครับผมมีตัวนมแล้วมีธาตุอาหารเสริมอีกหลายตัวที่อยู่ในนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แค่ยางเขาใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ
อืม
อ๋อกับพืชก็ได้
ผม ท่านที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับผมเพียงแค่ใช้ตัวนี้ฉีดพ่นเข้าไปเนี่ยดอกของท่านเนี่ยจะอยู่ทนนานนะครับผมแล้วก็จะออก
อืม
ว้าว
เยอะ นะครับเพียงแค่แค่ใช้นิดเดียวมีผักสวนครัวมีต้นพริกมีอะไรที่ท่านปลูกไว้ในกระถางไว้ใช้เนี่ยก็คือฉีดพ่นทิ้ง
อืม ก็เหมือนฉีดทั่วไปช้ามากก็ฉีดที่
ก็ประมาณนั้นใช้ได้ครับ
โทษนะครับเรื่องของตรงนี้แล้วถ้าเป็นการฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วเรื่องของน้ำเนี่ยจะต้องลดไหม ก็ในเมื่อเราฉีดตัวนี้ไปแล้วเนี่ย
คือพืชเนี่ยเขาต้องการความชื้นของน้ำอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนตัวเนี้ยเหมือนกับเราให้อาอาหารทางใบแล้วก็ลำต้น
ตัวเสริม อ๋อ
ครับผม
อืม
ตัวนี้จะมีจะมีส่วนผสมของมิลกี้ด้วย จะมีส่วนผสมของแร่ด้วย แล้วก็พวก
ว้าว
สารอาหารที่มีประโยชน์กับพืชเพิ่มเติมเข้าไปอีก
อืม
ครับ
อ้าวนี่แหละ
คือรวมรวมทุกอย่างไว้ในนี้
รวมไว้ในนี้เลยครับ ฝากนิดนึงครับสำหรับท่านที่ปลูกยางพารานะครับผม ถ้าหน้ายางของท่านมีปัญหา เพียงท่านใช้มิลกี้ผสมกับสเปนซี่อี ใช้ในอัตราส่วนที่พอจะทาได้นะครับผม เอามาทาหน้ายาง หน้ายาง
เดี๋ยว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 ทายังไงพานานนะยัง
หน้ายางเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะมีอาการยางหน้าตายนะครับผม ก็คือหน้าเขาจะดำๆเลยนะ
นี่พูดถึงยางพาราหรือยางทั่วๆไปใช่ไหมครับผม
ยางพารายางพารา ใช่ยางพารา
อ๋อก็คือเอาอ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยคือทา
ใช่ ทาไปเลย ทาไปเลยครับ อ่า หาย คือท่านไม่ต้องไปโค่นต้นยางทิ้งนะครับ
ค่ะ
รับรองหายแน่นอน
เอาตอนแรกพี่กำลังจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องของต้นยางพาราต่างๆเนี่ย
ใช่ บางคน
ที่เกิดปัญหาปุ๊บเดียวส่วนใหญ่คุณจะมีการโค่นทิ้ง
ใช่ฮะ
คนคิดว่ายางพาราต้นนั้นน่ะไม่มีผลอะไรละ
คือเขาเสียตังค์มาเยอะแล้วเว้ย ใช้นู่นใช้นี่ยังไงก็ไม่หายนะครับผม
อืมค่ะ
สุดท้ายโค่นทิ้ง เพราะไม่รู้จะทำยังไง
โอ้โห
เพียงใช้คู่นี้ครับ
ผมว่านี่แก้ปัญหาได้ดีมากๆเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เจอปัญหาเรื่องของต้นไม้เนี่ยคือเรื่องของนี่แหละทำอะไรไม่ได้แล้วต้นเนี้ยตายแน่ๆถูกไหมฮะ
<laughs> ครับผม ใช่ครับ
แท้จริงมันฟื้นฟูได้จริงไหมฮะ
เหมือนยาชุบชีวิตเลย
ฟื้นฟูได้จริงๆครับ เขากลับมาคืนได้ในระยะเวลาอันสั้น กลับมาแน่นอน
กลับมาทำไมฉันลืมเธอไปหมดแล้วลืมที่จะตัดต้นไม้ทิ้ง
อย่าทิ้งครับ อย่าทิ้งครับผม
ถูกไหมฮะ แสดงว่าเออนี่ครับเกษตรต่างๆเนี่ยดูตรงนี้เอาไว้เลยครับว่าต้นไม้อย่างนี้อย่าพึ่ง
ครับ แล้วฝากด้วยนะครับ ต้นปาล์มหรือต้นไม้อะไรก็ได้ ที่แล้งมานานๆ ที่คิดว่าจะเอาไม่อยู่แล้ว คิดว่าเขาตายแล้ว ลองมาใช้สเปนซี่ของเราก่อน แค่ใช้สเปนซี่ ตัวไหนก็ได้ E ก็ได้ สเปนซี่ก็ได้ ผสมกับมิลกี้แล้วฉีดเข้าไป
แค่ฉีดเฉยๆเหรอคะแล้วเขาก็จะแบบ
อืม
อ่าเขาก็จะใช้เป็นฉีด
ไป
ฉีดที่ลำต้นด้วย เพื่อเขาดูดซึมไปก่อน
อ่าอ่าอา
แล้วก็ฉีดที่พื้นด้วย ให้ชุ่มๆ
อ๋อ
มันก็ลดน้ำ จะใส่ฝักบัวลดก็ได้ เดี๋ยวเขากลับมาครับ
หมายถึงว่าหมาย
อืม
เขาไม่ไปแล้วไปรับแน่นอนครับ
หมายถึง หมายถึงรากยังไม่ตายใช่ไหมคะหรือว่ารากที่ตายแล้วเราฟื้น
อ่า ล่าสุดเนี่ย แล้งมาห้าเดือน คืนกลับมาได้
อืม
คืนได้ทางใต้
โอ้โห
ปาล์ม ปาล์มเอาอยู่
มันเหมือนต้นไม้ตายแล้วนะห้าเดือนเนี่ย
อ่าฮะ
เดือนเดียวก็ไปแล้วผมผมว่าผมถ้าคิดต้นไม้เดือนหนึ่งเดือนนี้คิดว่าตายแล้วคือเรื่องของความแห้งเหี่ยวของมัน
<laughs>
ครับ
คือมองดูแล้วเราไม่สามารถจะฟื้นฟูเขาได้แล้วเนี่ยก็คือคิดว่าผมคิดว่าชาวเกษตรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาอื่นๆหรือมันจะมีการปลูกอย่างอื่นดีกว่า
ครับ
แต่ณตอนนี้นี่
ปาล์ม ปาล์มแปดปี
อายุของมันใช่ไหมฮะ
ปาล์มแปดปี อ่า ปาล์มแปดปีแล้งห้าเดือน จะโค่นมีโค่นแหละ ฉีดเอาอยู่ครับ กลับมาแล้วตอนนี้เขียวแล้วเริ่มออก
ว้าว
โอ้โหผมตบตบมือจริงตบมือจริง
ทึ่งค่ะทึ่งทึ่ง
ประโยคสั้นๆและได้ใจความมากๆคือปาล์มแปดปีแล้งห้าเดือนยังกลับมาได้อีกเหรอ
ได้ครับ
โอ้โหถือว่าผมว่าประชาชนตอนนี้หรือว่าทุกคนที่ดูรายการของเราอยู่นะครับผมผมว่ารีบเลยฮะ
อืม
ครับ
ผมว่าสินค้าของท่านไม่ต้องเสียหลายแล้วตอนนี้เจอนี้เข้าไปจบเลย
ครับ และล่าสุด ลำไย ลำไยปกติต้องปลูกทางเหนือ ถูกไหมฮะ
จังหวัดไอ้นี่ลำพูน
ลำไย
นี่จันทบุรีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจันทบุรีเนี่ยเขาปลูกทุเรียนปลูกลำอะไรนะเงาะเงอะมังคุด
จันทบุรีครับ
อย่าบอกนะว่าคุณจะเอาลำไยเนี่ยมาปลูกที่จันทบุรี
อ่า ด้วยความสัตย์จริงนะครับ ล่าสุดเนี่ยลำไยปลูกที่จันทร์เขาจะมีปัญหาตรงที่ทำไมมีแต่ใบ ไม่มีดอกไม่มีเม็ด
อืมไม่
ครับ
อืม
ถูกไหมฮะ เพียงใช้มิลกี้กับสเปนซี่อีฉีดเข้าไปนะครับผม
อืม
อ่า แป๊บเดียวนะครับผม ช่อออกแล้ว
โอ้เขาเขาไปเร่งใช่ไหมคะ
ว้าว
ใช่ครับ ตอนแรกเขาซื้อไปประมาณ สาม ชุด ตอนนี้เขารับไปอีกแล้วประมาณ สอง ลัง
ว้าวแต่ว่าเห็นผลจริง
ครับ แล้วก็เริ่มบอกไปกับบ้านข้างๆ รอบๆเขาทั้งหมดเลย
ๆอื
นะครับ
ม
ของจันทร์
แล้วดินมันมันแตกต่างจากดินภาคเหนือกันยังไงเพราะดินมันก็คือมันมันพืชหรือว่าผลไม้คนละชนิดกัน
คือลำไยเนี่ย ต้องบอกนิดนึง เคยได้ยินไหมฮะที่เขาใส่สารโพแทสเซียมซัลเฟต
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะมีสภาพคล้ายกับปุ๋ยเคมีเชิงเดี่ยวนะครับผม ซึ่งมีตัวฟอสฟอรัสเนี่ยค่อนข้างมาก แต่เคมีก็คือเคมีนะครับผม
ค่ะ
ก็จะทำให้ดินจืดและมีปัญหาที่หลัง
อืม
ดังนั้นเนี่ยลำไยก็มีแต่ใบ
อืม
อ๋อมีแต่ใบอ๋อ
<laughs>
แล้วพื้นที่ดินที่ไม่เหมาะสมกับการปลูกเนี่ยก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ แต่เพียงใช้มิลกี้เข้าไปเนี่ย ตัวเนี้ยเขามี โพแทสเซียมเต็มๆอยู่แล้วเพราะกับ
อ
อ
ธาตุอาหารอื่นเข้า
ืม
ืม
ไป ตัวเนี้ยใช้เฉพาะน้ำนมมิลกี้เนี่ยฉีดที่โคนต้นเลยนะฮะ
ค่ะ
คราวเนี้ยนอกจาก การฉีดพ่นเพื่อให้ ลูกกับดอกเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยยังบำรุงที่ต้นเพื่อให้ลูกใหญ่แล้วก็รสชาติดีด้วย
อืม
ว้
โอ้โห
ต่อไปเราจะไม่กลัวทางเหนือแล้วนะครับ
าว
แหมมาได้ทุกที่ครับผมอีกนิดนึงครับคุณมารินครับนั่นเรื่องของแร่ธาตุเป็นซี่พลัสนี่คืออะไรครับด้านหลังนะฮะ
อ่า <laughs>
อ๋อครับผมตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ตัวนี้ครับ ครับผม
ตัวนี้เป็นแร่กระสอบของเรานะครับผม
แร่กระสอบอ่ะยังไงครับ
ครับ ผมขอเรียกว่าแร่กระสอบแล้วกัน แร่กระสอบคือสเปนซี่ บวกมิลกี้ บวกธาตุอาหารอีกมากมายอัดอยู่ในรูปเม็ด
นี่เดี๋ยวก่อนพี่จะให้มาให้ผมศึกษาเลยผมเรียนเลขคณิตเนี่ยมีบวกมีบวกมีบวกคือหมายความว่ายังไงครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกระสอบเหรอ
ใช่ครับ อยู่ในรูปเม็ดนะครับ
อ๋อเป็นเม็ด
คือถ้าเคยเคยเห็นปุ๋ยใช่ไหมครับ ปุ๋ยกระสอบเนี่ยจะเป็นเม็ดเม็ดกลมๆ
ค่ะ
ครับผม
นะครับผม เราอัดทุกอย่างเอาไว้ในกระสอบนี้เพื่อให้ท่านได้ใช้งานอย่างง่ายๆนะครับผม
ปุ๋ยอัดเม็ด
ใช้แร่ของเราหว่านเข้าไปที่โคนต้น
อื ม
เพื่อที่จะให้เขาได้แร่ธาตุมาแล้วทางราก แล้วก็ฉีดสเปนซี่ของเรา กับมิลกี้เพื่อที่จะให้อาหารทางใบ มีแต่ได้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 ไม่มีลบ
อืม
อืมได้ข้างบนข้างล่าง
แล้วส่วนผสมนี่คือก็คือตัวนี้ทั้งของทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ส่วนผสมตรงนี้กับธาตุอาหารเสริมอื่นๆเข้าไปด้วย
อ๋อก็คือเหมือนแบบถ้าเราจะโรยยังไงอะต้นสูงขนาดขนาดไหนหรือว่าโรยได้เลย
โรยได้เลยครับ ใช้กับเหมือนกับปุ๋ยทั่วๆไป และที่สำคัญนะครับ
อ๋อ
บ่อปลาบ่อกุ้งเนี่ย เท่าที่เคยคุยมาในเนี่ยส่วนของสเปนซี่เนี่ย
ครับ
ก็คือถ้า บ่อเนี่ย ไม่มีการเน่ามากใช้ตัวนี้ครับสองกระสอบโรยลงไปเลยน้ำกลับมาดีแน่นอน
มันมันมันคล้ายๆปุ๋ยคือโรยได้เหมือนกัน
อืม
ได้ครับโรยไปเลยครับโรยลงบ่อไปเลย
อ๋ อ ว้าว
ได้ผลแน่นอนครับ
อืมเราต้องใช้เยอะมาจำนวนของบ่อทางความกว้างของมันเนี่ย
บ่อใช่ไหมฮะใช้หนึ่งไร่เนี่ยต่อกระสอบเนี่ยหนึ่งกระสอบครับ
ครับผม เอาอยู่เลย
อื
เอาอยู่ครับ
ม
โอ้โห
แต่ถ้าเกิดเน่ามากๆก็ค่อยใช้เป็นสเปนซี่ลุยเข้าไป
ค่ะ
ครับ
คือปัญหาของทางสเปนซี่ของพี่มีทุกปัญหาสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างหมดเลยไม่ว่าจะ
แก้ได้ครับของเราแก้ตกทุกอย่างครับ
โอ้โหดีจริงครับผมและนี่อ่าประมาณกี่กิโลตัวนี้ยี่สิบห้ากิโลกรัม
ครับ ใช่ครับ
โอ้เขาเรียกว่าเขียวสั่งได้และสเปซี่พลัสคุณผู้ชมแม่ดีจริงๆนะครับผมแล้วในถามจริงครับว่าไอ้ตัวเนี้ยอ่าสมมติเราแกะแล้วเนี่ยเราสามารถอยู่อยู่ได้ไหมหรือต้องใช้ทีเดียวหมดเลยหนึ่งกระสอบเนี่ย
ก็อยู่ได้นานครับผมอยู่ได้อยู่ได้เรื่อยๆอย่าให้โดนความชื้นเก็บให้ปลอดจากความชื้นก็จะ
อืม
อ๋อในที่แห้งๆค่ะ
อยู่ได้นานใช่ครับ ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมเรื่องของตัวนี้ไหมครับแร่สเปซี่พลัส
แร่สเปนซี่พลัสของเราเนี่ย
ครับ
เป็นแร่ที่ไม่มีเคมีนะครับผม
อื
ดังนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องกลัวว่าดินเนี่ยจะมีปัญหาดินเปรี้ยวดินเค็ม
ม
อืม
ตามมาไม่มีนะครับผม
ค่ะ
ครับผม
และถ้าใช้ของเราเนี่ยรับรองเขียวแน่นอนครับ
อืมก็
มันมีสารตกค้างด้วย
ใช่ครับ
เขียวสั่งได้ว่างั้นเถอะ
ถูกครับเขียวมากๆ
อืมเอาแล้วครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าทั้งหมดที่ถือว่าใครอยากใช้อะไรเลือกใช้เอา
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะแล้วส่วนใหญ่เรื่องของเกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาเลือกใช้เนี่ยแล้วแต่จำนวนของอ่าพืชพันธุ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อืม
แล้วแต่แล้วแต่ว่าก็คือบางท่านเนี่ยชอบที่จะใช้ปุ๋ยกระสอบเพราะท่านหว่านนะครับผม
อืม
บางท่านเขาต้องจ้างแรงงาน
ค่ะ
นะครับมาช่วยหว่านก็จะแนะนำเป็นปุ๋ยกระสอบไปหรือถ้าท่านถ้าจะขยันที่จะฉีดพ่นด้วยเนี่ยทำเองหรือว่าคิดว่าไม่มากจนเกินไปพืชผักสวนครัวหรืออย่างลำไยเนี่ยเขาขยันเขาก็ทำเองเขาก็ฉีดพ่นได้ผลดี
ทำเอง
ค่ะฉีดเลย
แต่ถ้าแนะนำใช้คู่กันไปเลยครับ
อืม ยังไงพี่เดี๋ยวก่อนนะใช้คู่เพราะในเมื่อพี่เอานี่ใส่น้ำรวมๆกันแล้วทำไมมันยังไงผมยังงงเลยเนี่ย
ได้ผลกว่า
งงใช่ไหมฮะ
งงครับ
ท่านให้ปุ๋ยเม็ดให้อาหารทางรากพืชดูดซึมทางราก
ใช่
ค่ะ
ท่านฉีดเข้าไปให้อาหารทางใบและลำต้นคิดดูสิครับว่า
อืม
อาหารพืชได้รับทั้งสามทางเนี่ย
ได้ทั้งทุกส่วน
พืชจะได้อะไรขึ้นมานะครับผม
แสดงต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยรับได้ทุกอย่างไม่จะรากใบ
ใช่ครับ
ดินหน้าดินต่าง
ลำต้น
ใช่ครับ
ๆอ่าผลิตผลได้หมดทุกอย่างเลย
ใช่ครับท่านที่จะทำพวายนะฮะหมายถึงว่าผลไม้นอกฤดูกาลเนี่ยเราขอนำเสนอสเปนซี่ของเราครับ
โอ้โหดีนะคุณผู้ชมครับเอาละครับสุดท้ายนี้ครับพี่พารินครับมีฝากอะไรบอกคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับเชิญเลยครับ
อื ม
ครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความกรุณากับสเปนซี่ของเราผลิตภัณฑ์ของเราจะอยู่กับท่านตลอดไปนะครับผม นะครับ ขอบพระคุณมากครับ
อืมและสามารถติดต่อได้ไหมครับน้องเจนนี่
ท่านใดที่อยากได้เป็นเจ้าของนะคะก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรข้างล่างเลยค่ะ
ครับผม
ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ค่ะ
ครับ
และคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับสามารถรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ซี ที วี ไทย ดอท คอม นะครับและที่สำคัญนะครับรับชมได้ที่จานดำที่ช่องหนึ่งร้อยสิบสองและกล่อง จี เอ็ม เอ็ม ที่สองร้อยหกสิบเอ็ดนะครับผมแล้วนี่เวลาหมดแล้วครับผม
ครับผม
ค่ะ
ฝากด้วยนะครับผมล่ำลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
ครับผมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ